สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพบกับการถ่ายทำวิดีโอกับน้องหมาสุดน่ารักของเรานะคะ เอาวันนี้น้องมอนจะทำอะไรคะวันนี้
วันนี้นะคะเราก็จะมาอาบน้ำให้สุนัขกันค่ะ
เอ๊ะ
โดย
อะไรอ่ะ ชื่ออะไรตัวนี้คะ
ตัวนี้นะคะชื่อดอลล่าร์ตัวนี้ชื่อออโมค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้อุปกรณ์เราพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย ค่ะขั้นตอนแรกของการอาบน้ำให้สุนัขนะคะ เราต้องจับสุนัขให้อยู่ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะอาบน้ำเบาๆ ไม่ให้หมาดิ้นนะคะ ให้สุนัขดิ้น
มาตกใจ
เบาๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้สุนัขของเราเริ่มอยู่นิ่งแล้วนะคะ เราก็อาบน้ำให้ทั่วตัว
นั่งลูกนั่ง
นั่งลงค่ะ นั่งลง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
ราดน้ำให้ทั่วตัวค่ะ
ทำให้ทั่วตัวเลยนะคะ ค่อยๆนวด หลังจากที่เรานะคะราดน้ำให้สุนัขแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราจะใช้แชมพูนะคะชโลมที่ตัวสุนัขนะคะ โดยเราจะใช้2สูตรนี้ก็คือสูตรที่1กำจัดเห็บและสูตรที่2กำจัดกลิ่นค่ะ อย่างแรกเราจะใช้กำจัดกลิ่นก่อนค่ะ ค่ะโรยตัวสุนัขเลยค่ะ เราจะให้ผู้ช่วยอ๋อมกับผู้ช่วยไอซ์นะคะ เป็นคนอาบน้ำให้สุนัข เทเข้าไป
เดี๋ยวเอาให้เยอะๆหน่อยเพราะว่าหมาตัวใหญ่ เองเป็นคนเทเลมอนแล้วให้ออกมาลูบว่าเดี๋ยว
เราจะเทน้ำยานะคะ เทน้ำยาแชมพูเนี่ยนะคะ ให้ทั่วสุนัขนะคะ เราจะนวดตัวก่อน
ข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้เลย ตรงหางลงมา
เทน้ำยาให้ทั่วตัวเลยนะคะ โดยเทตรงตัวแล้วก็ขาแล้วก็หางนะคะ
ฝั่งนี้เลย มา ช่วยไป
สุนัขของเรานะคะ ก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะคะ
น้ำก่อน
เหมือนได้กับอยู่ในสปาเลยนะคะ ลอล่าหนาวไหมคะ
หนาวสิคะ ตัวสั่นเนี่ย
นั่งหน้าหัวไปยัง อ่ะพี่มนต์เปิดน้ำหน่อยค่ะ
คอมันยังไม่เปียกเลยเนี่ย
ขออนุญาตเปิดน้ำก่อนนะคะ
ตรงหัวมันอะ
ค่ะหลังจากที่เราใช้สูตรแรกไปแล้วนะคะ เราจะมาใช้แชมพูสูตรที่2ค่ะ ก็คือแชมพูสูตรกำจัดกลิ่นค่ะ โดยวิธีใช้นะคะ เราก็จะเปิดฝา ยังค่ะ เราต้องเขย่าขวดก่อนค่ะ
ถ้าเห็นนะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ชโลมในตัวสุนัขนะคะ
ค่ะ
สูตรนี้นะคะจะให้ความหอมแก่สุนัขและก็
ลดกลิ่น
ลดกลิ่นเหม็นของสุนัขได้ค่ะ
ปิดน้ำ
ขออนุญาตปิดน้ำก่อนนะคะ
ทำเนี่ย ตรงหัว
สูตรที่2นี้นะคะ เราก็จะนวดเหมือนสูตรแรกค่ะ นวดไปเรื่อยๆให้ทั่วตัว
ค่ะไม่เจ็บเลยเลย
เออคือแบบว่าเธออย่ามาใกล้ฉันฉันเปียกหมดแล้ว
น้องหมาของเราเริ่มหนาวแล้ว
เดือขา
ท้องด้วย นี่ตรงนี้นู่นฝั่งนี้
มันพี่ขอขาหน่อย
ฝั่งนี้ด้วย
เก่งมากเลยดอลล่า
โอ้น้ำยา
น่ารักจริง
ค่ะเราจะนวดตัวสุนัขไปเรื่อยๆนะคะ จนสะอาดค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะชโลมแชมพูสูตรที่2ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็นวดให้เกิดฟองแล้วนะคะ เราก็จะใช้แปรงนี่นะคะ หวีขนนะคะ ให้ขนเรียบค่ะ
อ้าวให้ฉันหนีอ่ะ
หวี
พูดตอน
ทำค่อยๆนะคะน้องหมาเจ็บ
ค่ะทำเบาๆนะคะ เพราะว่าน้องหมาเจ็บค่ะ
มีเพลงฟังด้วย
บรรยากาศ
หวีให้ทั่วตัวเลยนะคะ
ก็เอาแต่หนูปกออก
ใช่ค่ะ จะสังเกตว่านะคะ ขณะที่เราหวีนะคะ ก็จะมีขนที่แข็งกระด้าง หรือว่าขนที่เกาะกันเป็นสังกะตังนะคะ หลุดออกมาค่ะ ระหว่างที่ขัดนะคะเราก็นวด ให้เพื่อให้สุนัขผ่อนคลาย
โดนให้หน่อยค่ะ โดนมือ นี้
หลังจากที่เรานะคะ ได้ พะโลมแชมพูสูตรที่2ไปแล้วนะคะ แล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ค่ะหลังจากที่เรานะคะ ได้ใช้แปรงนะคะ ขัดขนของเจ้าดอลล่าร์แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะล้างน้ำสะอาดให้สะอาดค่ะ ดอลล่าร์
ใจเย็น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 
บางทีสุนัขก็หนาวเกินไปนะคะ
บางทีมันก็เบื่อแล้ว
นี่เราต้องจับให้นิ่งๆ อุ้ยหนาว หนาวแล้ว อุ้ยหมัดเต็มเลย
ผ้ามาอยู่ไหนวะ หรือน้ำมนต์
ค่ะหลังจากที่เรานะคะ อาบน้ำสุนัขเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ผ้าขนหนูนะคะ เช็ดตัวหมาให้แห้งค่ะ เช็ดให้แห้งเลยค่ะ มองอะไรคะดอลล่าร์
เสียงไงวะ เอาหางมาเช็ด
นี่ผ้าอะไร
ผ้าเช็ด
อะไร
Yeah, let the rhythm hit 'em. What you know about this? What you know? Tell me. Just so you know that I love you and how I feel for you. Always. You.
can't pretend, no, this long, and I will love you. Whenever I see your face, I know, yeah. When I look into your big blue eyes, whenever I treat you like a queen, it shows. Let me be your guide, baby, this way love goes. Just so you know that I love you and how I feel for you. Always, you can't pretend, no, this long, and I will love you. Whenever I see your face, I know. Yeah.